เคยสงสัยกันไหมครับว่า เฮ้ย พื้นที่หลังบ้านเล็กๆ ของเราเนี่ย จะสามารถเปลี่ยนเป็นเครื่องผลิตเงินสดให้เราได้ทุกวันจริงๆเหรอ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ กับวิธีการเปลี่ยนพื้นที่ว่างๆ ให้กลายเป็นแหล่งรายได้ ด้วยการเพาะถั่วงอกแบบแนวตั้ง
มาดูกันเลยดีกว่าครับ ฟังดูอาจจะแบบ โอ้โห เป็นไปได้เหรอ แต่ผมบอกเลยว่ามันเป็นไปได้จริงครับ แค่มีถังพลาสติกใบเดียวเนี่ย ก็สามารถเปลี่ยนให้เป็นเหมือนโรงงานผลิตเงินขนาดย่อมๆได้เลยนะ สร้างรายได้หลักร้อยได้ทุกๆ 3-4 วันเลยทีเดียว วันนี้เราจะมาเปิดพิมพ์เขียวของวิธีการนี้กันครับ
นี่แหละครับ หัวใจหลักของเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้เลย เราเรียกมันว่าคอนโดถั่วงอกนะครับ ซึ่งมันเป็นวิธีที่ฉลาดมากเลยสำหรับคนที่มีพื้นที่จำกัด แต่อยากจะมีรายได้เสริมที่แบบเข้ามาเรื่อยๆ สม่ำเสมอ ว่าแล้วก็มาดูกันเลยดีกว่าครับว่ามันทำงานยังไง โอเค ในครั้งนี้นะครับ เราจะมาเปิดพิมพ์เขียวกันแบบหมดเปลือกเลย ตั้งแต่การเลือกอุปกรณ์ที่ใช่ เทคนิคต่างๆ ไปจนถึงเคล็ดลับที่จะทำให้ถั่วงอกของเราเนี่ย โอ้โห เป็นที่ต้องการของตลาดเลยแหละครับ
เอาล่ะ พอเห็นภาพกว้างๆกันแล้วเนาะ ทีนี้เรามาลงลึกในรายละเอียดกันดีกว่าครับ คือถ้าอยากจะได้ถั่วงอกคุณภาพดีๆ พร้อมขายเนี่ย เราต้องให้ความสำคัญกับกุญแจสำคัญ 3 ดอกนี้เลย ซึ่งเป็นเหมือนหัวใจของการเพาะถั่วงอกอาชีพเลยก็ว่าได้
ก็จะมีอยู่ 3 อย่างหลักๆ เลยครับ 1 คือ อุปกรณ์ต้องใช้ต้องเหมาะสม 2 คือเทคนิคการให้น้ำนี่ต้องเป๊ะเหมือนมืออาชีพเลย และ 3 ต้องรู้เคล็ดลับที่จะทำให้ถั่วงอกของเราขาวอวบ แล้วก็กรอบน่ากินครับ โอ้โห และดูตารางนี้สิครับ ชัดเจนมากเลยนะว่าทำไมวิธีแบบคอนโดเนี่ยมันถึงดีกว่าเยอะ ทั้งเรื่องการประหยัดพื้นที่ ที่สำคัญคือความสะอาดที่จัดการง่ายกว่ากันลิบลับเลย แล้วผลผลิตที่ได้ออกมา ต้นมันจะตรงสวยอวบอิ่ม น่ากินกว่ามาก ซึ่งแน่นอนว่ามันมีผลโดยตรงกับราคาขายเลยนะครับ โอเค ถึงเวลาลงมือทำกันแล้วครับ มาดูกันเลยว่าโรงงานถั่วงอกของเราเนี่ยต้องเตรียมอะไรกันบ้าง
สี่อย่างนี้คือของที่ต้องมีเลยนะครับ ขาดไม่ได้จริงๆ โดยเฉพาะถังพลาสติกเนี่ยต้องเป็นแบบทึบแสงนะครับ แล้วก็ตะแกรง เพราะ 2 อย่างนี้จะช่วยเรื่องการระบายน้ำแล้วก็อากาศ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้ถั่วงอกโตได้ดีเลย
ไม่ยากเลยครับ เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันไปทีละสเต็ปเลยนะ ตั้งแต่แช่เมล็ดก่อนเลย จากนั้นก็วางตะแกรง โรยเมล็ด แล้วก็วางซ้อนๆกันเป็นชั้นๆขึ้นไป วิธีนี้จะทำให้ถั่วงอกโตอย่างเป็นระเบียบ และก็เก็บเกี่ยวง่ายมากๆครับ อันนี้เป็นจุดที่มือใหม่พลาดกันเยอะมากจริงๆครับ คือถั่วงอกเนี่ยห้ามโดนแสงแดดเด็ดขาดเลยนะ ไม่งั้นมันจะสังเคราะห์แสงจนกลายเป็นสีเขียวแล้วรสชาติก็จะขมไปเลย เพราะฉะนั้นต้องจำไว้เลยครับ ต้องแน่ใจว่ามันอยู่ในที่มืดสนิทตลอดเวลา
โอเค มาถึงอีกขั้นตอนที่บอกเลยว่าสำคัญสุดๆ ไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือการรดน้ำ เคล็ดลับที่จะทำให้ถั่วงอกของเราอวบอ้วนน่ากินเนี่ย มันก็อยู่ที่ความสม่ำเสมอของการให้น้ำนี่แหละครับ
สูตรง่ายๆเลยครับจำไว้ 3 ข้อพอ 1. ความถี่ต้องเป๊ะ คือทุกๆ 3-4 ชั่วโมง 2. การระบายน้ำต้องดีเยี่ยม น้ำต้องไม่ขังเด็ดขาด และ 3. พยายามควบคุมอุณหภูมิในถังให้มันเย็นๆเข้าไว้ แค่นี้ถั่วงอกก็จะโตได้ดีที่สุดแล้วครับ และปัญหาสุดคลาสสิกเลยนะ คือลืมรดน้ำหรือให้น้ำไม่สม่ำเสมอ ผลก็คือถั่วงอกจะเหี่ยว ไม่โต แล้วก็มีรากฝอยออกมาเต็มไปหมด จนดูไม่น่ากินเลย แต่ไม่ต้องห่วงครับ มันมีทางแก้ที่ง่ายมาก ถ้าใครไม่สะดวกมาคอยรดน้ำเองนะ แค่ลงทุนกับระบบตั้งเวลาเล็กๆน้อยๆก็แก้ปัญหานี้ได้แล้วครับ แล้วก็มาถึงช่วงเวลาที่เรารอคอยกันแล้ว เก็บเกี่ยวผลผลิตครับ หลังจากที่เราดูแลเอาใจใส่กันมาอย่างดีเนี่ย มาดูกันว่าผลตอบแทนมันจะเร็วขนาดไหน ดูไทม์ไลน์นี้สิครับ เร็วมาก คือแค่ 3-4 วันก็เก็บขายได้แล้ว แล้วที่มันสุดยอดไปกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมครับ ถั่วเขียวแค่กิโลเดียวนะครับ สามารถเปลี่ยนเป็นถั่วงอกได้ถึง 5-7 กิโลกรัมเลยทีเดียว ถ้าคิดเป็นเงินนะ ลงทุนไม่กี่สิบบาท กลายเป็นเงินหลายร้อยบาทได้ในเวลาไม่ถึงอาทิตย์ โอ้โห นี่มันตู้ ATM ของจริงเลยนะเนี่ย การทำให้สินค้าของเราสวยงามพร้อมขายเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับ มันมีขั้นตอนของมันอยู่ตั้งแต่การยกตะแกรงออกมาตัดรากให้เรียบร้อย ล้างเปลือกเขียวๆออกเบาๆ จนถึงขั้นตอนสุดท้ายคือ ต้องผึ่งให้แห้งสนิท ก่อนจะแพ็คขาย เพื่อให้สินค้าดูสะอาดน่าซื้อที่สุด อันนี้เป็นอีกทิปเล็กๆ น้อยๆ แต่สำคัญมากนะ ถั่วงอกเนี่ยมันบอบบางกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะครับ ถ้าเราล้างแรงเกินไปเนี่ยลำต้นมันจะช้ำหรือหักได้ง่าย ๆ เลย วิธีที่ถูกต้องคือแค่แกว่งเบาๆในน้ำก็พอแล้วครับ สะอาดเหมือนกัน แถมไม่ทำให้สินค้าเสียหายด้วย เอาละครับ พอรู้ทั้งหมดนี้แล้วก็ถึงเวลาลงมือทำกันสักทีสำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะ ผมแนะนำให้เริ่มจากถังแค่ใบเดียวก่อน เพื่อเรียนรู้กระบวนการทั้งหมดให้คล่อง จากนั้นก็ต้องมีวินัยกับตารางรดน้ำให้เป๊ะๆเลยนะ เวลาคือหัวใจสำคัญ และสุดท้ายพอได้ผลผลิตออกมาแล้ว ก็ลองเอาไปเสนอขายตามร้านอาหาร ร้านก๋วยเตี๋ยวใกล้ๆบ้านดู รับรองว่าของสดใหม่แบบนี้ใครๆก็ต้องการครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากให้ลองกลับไปคิดกันดูนะครับว่าไอ้พื้นที่ว่างเล็กๆ ที่เราอาจจะมองข้ามมันไปทุกวันเนี่ย จริงๆ แล้วมันมีศักยภาพซ่อนอยู่ขนาดไหน การเปลี่ยนหลังบ้านให้กลายเป็นเงิน อาจจะเริ่มต้นได้ง่ายกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะครับ แค่เราลงมือทำ